อ่า เห็นไหมเขาบอกมาฟังนี่กับมาเจ้าว่าลูกเลี้ยงไปไปลูกไป ไปหายายทวดทางนี้ หายายทวดทางนี้นะ อืม เออรถเออรถรถจักรยานพี่โอโต้ โอโต้เดี๋ยวพี่โอโต้ก็มา อ่าเดี๋ยวมาพี่โอโต้มานะ มาขี่รถให้หนูนะ อู้หู เออขับรถอู้ เดี๋ยวพี่โอโต้มา บุนบุน อืมบุนบุนโอ้บุนบุนบุนด้วยเสียงรถเออบุนบุนบุน โอ้ย โอ้ย เออ บุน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  เออ เออรถรถ รถจักรยาน <laughs> ขับรถด้วยกันมาเนี่ย อย่าทำกันอย่าทำกันโนโนโนไปรักกันลูกรักกันรักกันนะ รักกันนะคะ ฮะ แล้วมันจะพังลงใส่หัวหนูลูก มันจะพังลงเนี่ยมันจะตกไปไปไปเดินไปหายายทวดไปเดินไปหายายโอ้ย แม่ถือรถตา ไม่เอาไม่เอาเพชรบุรีไป ไปเพชรมณีไปเพชรบุรีก็เพชรมณีนี่แหละไป ไปเลย ไปเลย เออไป อิ่มแล้ว ข้าวอิ่มแล้ว จี ซุมือนอนเฝ้าพญาเล่อยู่อูน่ะเมื่อวานก็นอนเฝ้าแล้วอยู่อูน่ะ นี่ โอ้ไผ่ไผ่ลูกไผ่โอ้พ่อ พ่อลูกพ่อ อืมโอ้นั่นนั่นนั่น แก้ม แก้ม แก้มอะไร แก้ม